บนภูเขาก็จะมี เสียงงัวบ่ชู
Non, non, je... Non, merci, c'est gentil, mais non. Prends-moi.
ลุกขึ้น เอ้ย
Tu vas là, hé, attends, tu vas là, tu montes là.
อือฮึ โอ้ หนทางสายเปลี่ยว เดินคนเดียว En bas, c'est on va marcher jusqu'en bas. Tu parles français aussi aujourd'hui. เราก็จะเดินลงไปข้างล่างก็จะมีฟาร์มงัวนะคะ เราก็จะเดินไปจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็ลงมาลงมาดีนะคะพอเราขึ้นกระเช้ามาเราไม่ได้เดินนะคะทุกคน ถ้าเดินขึ้นด้วย เดินลงด้วยไม่ไหวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ นางงามเดี่ยวนะคะชายเดี่ยวนะ ไม่มีใครมาแย่งความงามนะคะ นี่นะคะ ชายเดี่ยวเลยนะคะ ชายเดี่ยวกรรมการตัดสินให้คนเดียว ถนนอันนี้มันก็ จะลนนะคะ ทุกคนเขาก็เอาไม้มากั้นเอาไว้ไม่ให้คนเดินเนาะ ไม่งั้นจะถลายลงตกลงไปเลยนะคะ ทุกคน ฝน ก็ตก นะคะ ก่อนที่เรา จะมาถึงตรงนี้เนาะฝนตกนะคะทุกคน Il pleut tout à l'heure hein Là il y a la pluie tout à l'heure ici tout à l'heure avant nous arriver. ดู เมฆนะคะทุกคน เมฆหมอก บรรยากาศของบนภูเขา ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้ดอกไม้สวยนะคะ ทุกคนสวย ได้ยินเสียงกระดิ่งงัวกันไหมคะทุกคน ทุกคน ตลอดทางก็จะ สวยงามอย่างนี้เนาะ อู้ ทั้งสวยเหลือเกินนะคะทุกคน สวยสวย สุดคำภาคบรรยาย ผักหญ้า อุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน โอ้โห เราก็จะเห็น ดอกไม้ขาวดอกไม้เหลืองนะ บางทีก็จะมีเออ สีชมพู สีม่วงนะคะ แซมๆนะคะทุกคน ยาวไปนะคะทุกคน ยาวไปยาวไปยาวไปจะทำยังไงนะคะทุกคน กับบรรยากาศฟาร์มงามของภูเขาวันนี้ที่พี่นีมาเดิน ภูเขา ลักนัวนะคะ สวยงาม ก็จะสวยงามตลอดนะคะทุกคน โอ้โหแบบ ถ้าเรามองจริงๆก็เหมือนอยู่บนสวรรค์นะคะ พี่นีก็ไม่รู้จะเก็บภาพยังไงให้ เห็นนะคะทุกคน ดูตอไม้นะคะทุกคน ตอไม้ที่ตายแล้วแต่ เหมือนเขาจัดประดับเนาะสวย สวยมากนะ แถวนี้ก็จะเป็น ฟาร์มเลี้ยงงัวเยอะนะคะ บางที งัวเขาก็จะมีที่กินหญ้าเขาเยอะเนาะ ที่เขากั้นๆเนี่ย ไม่ให้งัวมันออกมานะคะ บางทีเขาก็จะปล่อยงัวเนาะแต่ไม่ต้องกลัวเนาะ หญ้าที่งัวที่นี่หญ้าเลือกกินนะจนให้คนแย่งกินผักเยอะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นีก็จะเก็บผักด้วยค่ะ ป้าเล ก็เดินไปไกลมาก แกก็หยุดรอ หยุดรอ <laughs> ให้เราก็จะเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆเนาะ เอามาฝาก เอฟ ซี ฝากพี่น้อง โอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน